สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาติดตามผล ถ้วยอาหารแบบใหม่ที่เราใส่ให้น้องกระต่ายนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ ถ้วยแรกของน้องพุดดิ้ง ใสสะอาดไม่มีอึเลย ต่อมาเป็นของน้องมาการองนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไปดูกัน เดี๋ยวนี้ผมจะยกออกมาเลยนะ ยกออกมาดู โอ้โห อันนี้อาหารยังเหลืออยู่เลยของเมื่อคืน แต่เพื่อนๆ แสดงว่าน้องเขา เราให้อาหารเยอะเกินไปนะครับ เกินปริมาณที่ต้องการ แต่ดูดีๆไม่มีอึเลยนะครับ ไม่มีสักเม็ดเลย เนื่องจากเขากระโดดขึ้นไปไม่ได้ แต่ผลที่ตามมานี่ครับเพื่อนๆ มันคือรอยกัดนะครับ รอยกัดที่เกิดจากน้องสงสัยจะคันฟัน เลยต้องมาหาอะไรกัด มันเป็นธรรมดาของน้องนะครับ ก็อะไรกัดได้เขาก็จะกัดนะ กระต่ายคันฟันเป็นธรรมดา อันนี้ก็เป็นอึของน้องนะครับ วันนี้ผมจะพามาเช็คสุขภาพอึของน้องด้วย นี่เป็นอึของน้องที่อยู่ด้านบนก็คือน้องมาการองนะครับ ตัวนี้อึสมบูรณ์นะครับ มีขนาดที่เท่ากัน เป็นเม็ด แห้งนะครับ โอเค ไม่เปียก นี่คืออึปกตินะครับของน้องกระต่าย นี่คือไซส์มาตรฐานของเขาเลยสำหรับพันธุ์นี้ มาดูของ ตัวต่อไป โอ้โห ว่าแล้วหายไปไหนหมด จริงๆก็อยู่ตรงนี้นี่เอง อาหารนะครับของน้องพุดดิ้งครับที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้ตัวสีขาว อันนี้เป็นน้องเมียวนะครับ น้องเมียวของเรา อึก็ปกติ แข็งแรงครับ อึเป็นเม็ดแข็งแรงปกติเลย จะไม่มีอึพวงองุ่นหรืออึยาสีฟันเลยนะครับ ซึ่งแปลได้ว่าสุขภาพของน้องกระต่ายดีมากๆเลยนะครับ เอาละวันนี้ผมก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกระต่าย อย่าลืมเข้ากลุ่มแอดไลน์กันได้เลยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนที่พร้อมตอบคำถามให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ